สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พามายำตุ้มดักปลาไหลครับผม อยู่ในบวกนะครับ ใส่ไปบวกน้อยๆนะครับ เป็นร่องน้ำครับลงไหลลงมาแต่ภูเนี่ยเนี่ยไปหลังแรกนี้ งาดันครับผม เบิ้งครับ นี่ผมงาดันขึ้นมา น่าจะมีตัวครับผมพันงาดันขึ้นบพาดบพาด นี่ครับผมงาดัน มาลุ้นครับว่าที่มีตะโตโอ้โหครับผม มีหนึ่งตัวครับโอ้ยใส่ใหญ่ผมครับ แก้วโอ้ยนี่ครับตัวงามผมใส่ใหญ่ผมครับผมหลังแรกมาแล้วครับหนึ่งแต้มแก้วหลังแรกแหกมันจัดไปเลี้ยงมาสี่หลังครับใส่ไปห้าหลังนะครับหลังนึงอยู่พูดครับห่างห่างบวกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นหลังที่สองกันครับผมนี่หลังที่สองยังจะฟังเนี่ยโอ้งาคือโบขึ้นงาคือโบดันส่งคือโบหลังนี้ปิดยังได้งาคือโบดันขึ้นโอ้ว่าแล้วครับทึกแต่ปลาซิวครับหัวเสียบปุ่มกระไดนะครับผมหลังนี้ผมมีตัวครับมาหลังที่สามหลังที่สามมันคือมิดแท้งาคือโบดันเป็นจังไดโอ้โหมีแต้มครับหลังที่สามอ่ะอีกหนึ่งแต้มครับแต่ว่าโบใหญ่ปันใดครับผมสู้หลังแรกบ่ได้นี่ครับผมกระดูกไผ่ครับรุ่นนี้ <laughs> ฮะมามาสองแต้มแล้วครับสามหลัง มาลุ้นหลังที่สี่ครับผม เอ๊ะเป็นแต่มิดแทะกับงาสบูดุงบดันจักหน่อยแทะ ปิดตึงใด อึ๊บมาแล้วว่ะ หลังที่สี่ ก็ไม่มีตัวครับผม มาลุ้นมึง หลังสุดท้ายครับหลังที่ห้า เป็นตะคือบ่ หลังที่ห้าของเรา โอ้ลมครับท่าน เนียมไปก็ว่าคืออยู่นะครับ เบิ่งดู เป็นจังใดลังเนี่ย โอ้โหบนไงครับสองตัวเลยครับ โอ้โหครับ แก้ว โอ้โห โอ้โหมาทานมาทานครับหลังเนี่ย ใส่เงี้ยสองตัวเลยครับ มาก่อน ชู พูดครับ บักเงี้ยเลยครับสองตัวเลยครับหลังเนี่ย หลังสุดท้ายอ่ะ โอ้ เข้าท่าเข้าท่าครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันมั้งครับ เอาแล้วครับผมสรุปผลงานนะครับวันนี้ ตุ่มเฮา ห้าหลังนี่ครับผม มานอยู่สามหลังครับ นี่ครับผมหลังแรก หนึ่งแต้มนะครับผมโอ้ยใส่ ตัวใหญ่ดีครับบวกนะอะไรอะ ใส่งามเลยครับ นะ หลังที่สองครับหลังนี้ หลังที่สามเลยหลังที่สองบุทึกนี่หลังที่สามครับ มันมาแต้มหนึ่ง มันใหญ่ครับแต้มนะ โอ้แต่ว่าหลังสุดท้ายของนี้โอ้ย บักแก้วเลยครับย่างแก้วครับ สองตัวพวกนี้ครับหลังเนี่ย มาทานนี่เลยครับผม มื้อนี้ใส่เหยื่อเป็นเหยื่อไอ้ ไอ้หมูสามชั้นครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับผม นี่นะครับผมสรุปผลงานครับ ห้าหลัง นะครับผม สี่แต้มครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ